สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะครูบันเทิง
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้มาอยู่ที่เรือนทอผ้าไหมมัดหมี่ของครูบันเทิงนะคะ ครูบันเทิงกับโฮภูมิสเรน บ้านไหมทองสเรนนี่เราทีมงานเดียวกันนะคะ ผืนที่โชว์นี้เป็นผ้าลายอะไรคะ
อันนี้ปากกาตร๊อบนะครับโทนทองดำนะครับ
ปากกาตร๊อบ
ครับผม
โทนสีทองดอกดอก
ทองดำ
ตัวลายดอกจะเป็นสีทองย้อมจากอะไรคะ
ดอกสีทอง ครับพื้นจะอม สีทองนี่ย้อมจากเขครับ แล้วก็สีพื้นเนี่ยจะเป็นเปลือกมะยมครับ
เปลือกมะยมลงโคลนค่ะ
ครับเปลือกเปลือกมะยมลงทับด้วยเปลือกมะยมแล้วก็ลงโคลนนะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้เส้นยืนจะเป็นเส้นยืนสีดำเป็นผ้าสามตะกอครับ เป็นผ้าสามตะกอครับ
สวย
จะมีด้านด้านตุ่น
ผ้าเนื้อนุ่ม
มีด้านตุ่นกับด้านสว่าง
ค่ะ อันนี้คือด้านนอกจะสีจะสดใสจะสว่างกว่านะคะ
ครับอันนี้ด้านสว่าง ครับ
อ่า โอเค
อันนี้ด้านตุ่นครับ เงาสวยครับ
อันนี้สี สีจะ
ด้านนี้ก็คลาสสิก
สีนี้จะด้านนี้จะคลาสสิก สีจะไม่ ไม่สดเท่าอีกด้านหนึ่งนะคะ
แต่ด้านนี้สวย
อันนี้ทอแบบ
สามตะกอเจียนกูมครับ อันนี้สามตะกอเหยียบโคมครับ
ค่ะ อาเจสลีจะบางมือแต่
ครับสลีนะครับ
สลี
สลีแปลว่านุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อผมไม่รู้ภาษาไทย
<laughs>
<laughs> ครับ ครับ
อันนี้เป็นงานไหมบ้านนะคะ
เส้นไหมเล็กมากเลยนะครับ
เส้นไหมเส้นเล็ก เส้นไหมน้อย เส้นเนียนเรียบ ครูบันเทิงเนี่ยเขาจะมีฝีมือในเรื่องของการนุ่งผ้า
สนอม
นะคะ จับผ้านุ่งผ้าเนี่ย นอกจากมัดหมี่เก่ง เป็นปราชญ์หม่อนไหม เป็นครูที่สอนมัดหมี่ ลูกศิษย์ลูกหา กี่หมื่นคนแล้วตอนนี้
ความทมอีกแล้ว
ทั่วภาคอีสานแล้ว
ครับผม
จังหวัดอื่นด้วยเนาะ ภาคอื่นก็ไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
ที่ไปสอนก็มีแต่จระเข้นะครับ
สอนให้ว่ายน้ำ
<laughs> ครับ
<laughs> เอาผืนนี้ท่านใดสนใจทักทายมานะคะ ผืนที่หนึ่งของวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สีธรรมชาติ เส้นยืน เส้นยืนเป็น
เส้นยืนดำ
เปลือกสมอลงโคลนสีดำนะคะ
คือสมองโคลน
เส้นพุ่งจะเป็นย้อมเข
ย้อมเขมัดเข
ตัวลายดอกเป็นเขนะคะ ย้อมเขมัดเข แล้วก็ตัวสีพื้น ตรงสีพื้นนี่จะเป็นเปลือกมะยมลงโคลนนะคะ
ทับด้วยเปลือกมะยม ลงโคลน
สีสวยนะคะ แต่ว่าแสงแดดมันย้อน ครูบันเทิงไม่ต้องสะบัดมาก ยืนด้านนู้นเทิง เทิงไปยืน เออ เออ น่ะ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  สวยมาก สวยนะคะ ถูกใจทักทายมานะคะ ผืนนี้ ห้าพัน บาทค่ะ อันนี้เราบ้านๆนะคะสระกราว เราจะไม่มีสตูเหมือน เหมือนมืออาชีพนะคะ เพราะเรามือสมัครเล่น ไม่มีไม่มีงานให้เราออกงาน เราก็เลยต้องมาโพสต์โชว์แบบนี้นะคะ ท่านใดถูกใจทักทายกันมานะคะ อี พี หนึ่ง ผืนที่หนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ อ่าลืมบอกเบอร์โทรนะคะ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ นะคะ ไอ ดี ไลน์ เค อาร์ ไอ ที หนึ่งห้าศูนย์ห้า นะคะ ท่านใดถูกใจผืนที่หนึ่ง อี พี หนึ่ง วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทักทายกันมานะคะ ขอบขอบคุณมากค่ะ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ